ถ้าเจอคนที่ชอบเอาเราไปนินทา พูดเรื่องแย่ๆเพื่อให้คนอื่นเขาเกลียดเรา โดยที่เราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณรับมือยังไงคะ รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ชอบนินทานะคะ เขากำลังขาดความสุข เขาต้องการดึงความสนใจโดยพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยดูสูงขึ้น แล้วก็กดคนอื่นลง และสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับคุณ มันจะสะท้อนโลกภายในของเขา นั่นแปลว่าสิ่งที่เขาพูด มันคือตัวเขา สิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่สิ่งที่จะมากำหนดคุณค่าในตัวเรา แต่คุณค่าในตัวเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเป็นตัวของเราเอง และวิธีที่เรามองตัวเองต่างหาก ฉะนั้นเจอคนที่ชอบนินทานะ เฉยๆซะ แล้วพลังงานลบๆของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ผล อย่าลืมว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นพูดได้ค่ะ แต่เราควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ หลังจากนี้นะ เราจะไม่เสียเวลาไปโกรธเพื่อทำให้ตัวเราเองเป็นทุกข์ ให้อภัยค่ะ แล้วเราจะสบายใจ
เยี่ยมเลยเนาะ
เวลาที่เจอคนที่คิดลบ คนที่บ้านคิดลบ เพื่อนร่วมงานคิดลบ คุณจัดการยังไงคะ เพราะคนข้างๆเราคิดลบมากๆเนี่ย เวลาที่เราจะทำอะไร เขาจะสบประมาทเรา เขาจะทำให้ความมั่นใจเราลดลง เฮ้ย เอ็งทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก ต้นทุนแค่นี้ เศรษฐกิจแบบนี้อีก มันเลยทำให้ความเชื่อของเรา ความมั่นใจของเรามันหายไปหมดเลยค่ะ แล้ววิธีรับมือกับคนพวกนี้เนี่ยทำยังไง คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า คนไม่ได้มองโลกในแบบที่โลกเป็น แต่คนมองโลกในแบบที่ตัวเองเป็น ฉะนั้นเราทุกคนจะมองโลกต่างกันหมดเลยค่ะ พอเรามองโลกไม่เหมือนกัน ชีวิตเราก็เลยจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนคิดลบนะคะ ให้คิดเสมอเลยว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือตัวเขา มันคือสิ่งที่เขาเป็น มันไม่ใช่สิ่งที่โลกเป็นจริงๆ มันก็เปรียบเหมือนคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันคนละคลื่น คุณอยู่ในคลื่นความถี่ระดับนี้ แต่คนคนนั้นเนี่ยเขาอยู่คนละระดับกับเรา สิ่งที่เขาพูดออกมา เขาก็พูดออกมาตามสิ่งที่เขาเป็น แต่กับสิ่งที่เราเป็นมันไม่เหมือนกัน เราก็จะพูดหรือตอบสนองออกมาตามแบบที่เราเป็น เหตุการณ์เดียวกัน แต่ละคนก็จะตอบสนองหรือพูดไม่เหมือนกัน โดนรถปาดหน้า คนนึงอาจจะอารมณ์เสีย แต่อีกคนอาจจะไม่เป็นไร ฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นกับโลกหรือเหตุการณ์ แต่มันขึ้นกับสภาวะข้างในของคนนั้น ขึ้นกับคลื่นความถี่ของคนนั้น ขึ้นกับความคิดของคนคนนั้นต่างหาก หลังจากนี้เจอคนที่คิดลบนะคะ คุณจะรู้แล้วว่า อ๋อ เขาพูดตามสิ่งที่เขาเป็น เขามีคลื่นความถี่ของเขา เขาคิดลบ คลื่นเขาจะต่ำ ส่วนคุณมีคลื่นความถี่ของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังคงคิดบวก เขาลบแต่เราไม่ลบไปด้วย คลื่นความถี่ของคุณจะสูงกว่าคลื่นความถี่ของเขา แต่ถ้าคุณคล้อยตาม เขาลบ คุณลบไปด้วย หรือไปทุกข์ตามเขา คุณก็กำลังลดตัวเองลงมาอยู่ในคลื่นเดียวกับเขา เมื่อคุณขยับตัวเองลงมาอยู่ในคลื่นที่ต่ำกว่า คุณจะคิดแบบเขา เริ่มมองโลกแบบเขา โลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป ความคิดลบหรือพลังงานลบๆที่เราส่งออกไปจะไปดึงดูดผู้คนลบๆ เหตุการณ์สถานการณ์ลบๆเข้ามาในชีวิตของคนคนนั้น แต่ถ้าคุณคงความคิดให้เป็นบวก สิ่งที่คุณส่งออกไปคือพลังงานบวก คุณก็จะได้เจอผู้คนบวกๆ เหตุการณ์ดีๆ และความโชคดีค่ะ
ฮะมึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนาอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม
คนแบบนี้นะ ถ้าคุณเจอเนี่ยให้คุณอยู่ไกลๆเข้าไว้ค่ะ คนแรกคือคนที่ชอบดูถูกคนอื่น 2 คนที่ชอบดับฝันคนอื่น ตัวเองทำไม่ได้ก็คิดว่าคนอื่นจะทำไม่ได้เหมือนตัวเอง 3 คนที่พูดถึงคนอื่นไม่ดี ชอบตัดสินคนอื่นค่ะ คนนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตัวเองดีทุกอย่าง กดให้คนอื่นต่ำลง แต่ให้ตัวเองสูงขึ้น 4 คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน คุณจะให้เขาแค่ไหน เขาก็เอาเปรียบคุณอยู่ดี และคนแบบที่ 5 ที่คุณจะต้องออกห่างให้เร็วที่สุดก็คือ คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาไม่เห็นว่าคุณมีค่า ต่อให้คุณทำดีที่สุด คุณก็ยังคงไม่มีค่าในสายตาเขา เพราะต่อให้คุณเป็นคนในแบบที่แย่แค่ไหน คุณก็จะยังคงมีค่าเสมอสำหรับคนที่รักและเห็นคุณค่าในตัวคุณ และวันนี้การที่คนอื่นจะเห็นคุณค่าในตัวเรา เราจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน กลับมารักตัวเองค่ะ
เยี่ยมเลยเนาะ